ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 6 สิงหาคม 2565 นะครับ วันนี้จากที่เราปลูกยางนานะครับ 2 ปีกว่าแล้วครับ ยางนารุ่นนี้ก็สูงประมาณ 2-3 เมตรแล้วครับ เกือบทุกต้นเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเหมือนที่ผมได้นำเสนอลงช่อง YouTube ตั้งแต่ชุดที่แล้วนะครับ มันแสงย้อนแสง ยางนาตรงนี้ก็หลายต้นนะครับ ประมาณ 20-30 ต้นนะครับ เป็นที่ประมาณ 1 งาน ของเราก็จะทดสอบหลังจากปลูกยางนาแล้วก็ต้องทดสอบว่าลงเชื้อเห็ดจะขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับ นี่อุปกรณ์ของเราก็คืออย่างนี้เลยครับ ตอนนี้จะเป็นเชื้อเห็ดนะครับ เชื้อเห็ดละโงก แล้วก็ตรงนี้ก็คือขี้วัวหมักครับ หมักเรียบร้อยแล้วครับ ก็พร้อมที่จะทำการเพาะเห็ดได้แล้วครับ ตัวนี้หมักนานพอสมควรครับ ตัวนี้เป็นปีเลยครับ แล้วเราก็จะขุดหลุมนี่ครับ ขุดหลุมแบบนี้เลยครับ รอบๆต้น แต่ว่าผมจะขุดเป็นหลุมๆไป แล้วก็วางขี้วัวประมาณ 1 กำมือนะครับ อ่ะ เจ๊ลองใส่ดู นี่ครับ ใส่แบบนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ นี่ เอา ใจเย็นๆ โอ้ ติดเท้าควัน นี่ครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อขั้นตอนต่อไปคือจะหยอดเชื้อเห็ดนะครับ นี่ครับ ก็เราก็ทำ มาดูต้นนี้ครับ ชัดๆเลยครับ ครับ ใส่ไปในหลุม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือหยอดเชื้อเห็ด เป็นเห็ดละโงกนะครับ แล้วก็เห็ดรวม เห็ดอะไรก็ได้นะครับ ที่ทำเชื้อ ส่วนมากมันจะถูกกับยางนานะครับ วันนี้ก็พาแม่บ้านนะครับ 2 คนมาลงเชื้อเห็ดเอาไว้ครับ นี่ครับ หนึ่งกระปุก พอ ต่อหลุมนะครับ ผมใส่แบบสูตรเข้มข้นเลยนะครับ
หนึ่งหลุมเลยเหรอ
เข้มข้นเลยครับ ไม่ได้ คือเห็ด 1 กิโลผมจะ แล้วก็ทำการกลบนะครับ หน่อยนึงเนี่ยครับ มีใบยางนานี่แหละครับ ทำอย่างนี้เลยครับ แล้วก็อาจจะเอาดินกลบๆหน่อยหนึ่งนะครับ แบบนี้ ก็คือว่าเสร็จขั้นตอนนะครับ แบบนี้ ต่อไปรากเขาก็จะมาจับแล้วก็ดึง นี่ครับ เข้มข้นเลยครับ เชื้อเห็ดแบบนี้ครับ แล้วก็เอา ใช่ ใช่ เอาใบยางนาอะไรก็เอาดินโรยๆหน่อยหนึ่งครับ ถือว่าเสร็จนะครับ ขณะนี้ก็ติดตามตอนต่อไปนะครับว่า <laughs> ไม่รู้จะได้กินเลยหรือเปล่านะ ก็ทำตามขั้นตอน YouTube ที่เขาลง เราก็ต้องศึกษาดูนะครับ ของผมก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ลงมือทำนะครับ ตรงนี้ก็เราทำเองนะครับ เชื้อเห็ดนะครับ เนี่ยเป็นเอาใบบงใบไม้แล้วก็ดินถมเข้าไป ให้เขามีความชื้นนะครับ
ขึ้นเลย ขึ้น
ชื้นขนาดนี้ก็โอเคเลยครับ คอยดูปีหน้านะครับ มันจะมีอันนี้หรือเปล่าครับ มี พอ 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 <laughs> ไม่ได้ใส่ <laughs> เชื้อเห็ดไม่พอ เอาแบบเข้มข้นเต็มที่เลยนะครับ นี่ครับ รดกันแบบนี้เลย แล้วก็เอาใบบงใบไม้นะครับ ทับเข้าไป ให้เขามีความชื้น โอเค
ขึ้น ขึ้น
ขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นเด้อ ปีหน้าก็เดี๋ยวมาลงช่อง YouTube ถ่ายวิดีโออีกนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เอาสั้นๆ นะครับ ยางนา เดี๋ยวผมจะถ่ายมาจากโน้นว่ายางนาสวยขนาดไหนนะครับ มันย้อนแสงนะครับ ยางนาปลูกไว้ 2 ปีกว่า แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราลงเชื้อเห็ดนะครับ คือยางนาจะคู่กับเห็ดนะครับ เนี่ยครับ ออกขึ้นดี เนี่ยต้นสวยๆ เลยครับ ยางนาแบบนี้ โอเคครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดครับ วันนี้ก็นำเสนอสิ่งดีๆ นะครับ มีประโยชน์นะครับ วันนี้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม